ไม่รู้ครับ มันน่ารักดีครับ
มันน่ารักเนาะใกล้ๆสดๆเป็นๆมันจะกะจี้บ้างนั่น <laughs> อายปั่นงูเห่าเวลามันแลนมันสิกลางปีกเบิ่งน้องเบ็ดขุดอีหยังเบ็ดขุดอะไร
ขุดแย้ครับ
ฮะ
ขุดแย้ครับ
<laughs> ขุดแย่อีกแล้วปากกาเอ้ยหาแต่แนวเล่นเนาะมึงเนี่ย <laughs> เนื้อเนื้อเจอปะ
เจอแล้วครับ
ฮะ
นี่ครับ
ใจโตมันเป็นยังไงวะ
นี่ครับ
อู้ยบึงอยู่อยู่ลึกๆพูดพี่น้องแล้วจะจับได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ฮะ
หาอะไรมาคุบ
<laughs> ดูเบิ่งอุปกรณ์อุปกรณ์คุบของเขา <laughs> เอาอีหยังนี่ห้างโอ้ของห้างมาคุบแย่ว่าสั่นว่า <laughs> เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งติดตามดีๆนะครับน้องเบสสิขุดแง่สิเอาแง่นะครับรู้ เคยเห็นบ่พี่น้องเคยเห็นบ่ หน่อยคนนะที่สิเคยเห็นเป็นโตะหุยอุ้ย ดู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 คือเป็นจังซี่ เออคือแดงแดงวะ
หางขาดด้วย
ฮะ
หางขาด
หางขาด
แต่น่าจะขุดโดนนะ
<laughs> เหรอเหรอ
ใช่
หรืออู้มันกัดไหมเนี่ย
ไม่กัดครับ
ไม่กัดนะ
บางทีก็กัด
<laughs> โอ้ยเอาถือเอาถือไว้ เดี๋ยวเคยเห็นกันบ่พี่น้องอีสานบ่เจ้าเสียว่าหลายคนนี่บ่เคยเห็นแบบใกล้ๆสดๆเป็นๆจังซี่นะพี่น้องเบิ่งเบิ่งแผงแผงอีหยังแผงปีกมันเนาะเขาเอิ้นปีกมันเนาะออกหลายๆเลยนะครับไอ้หลังมันก็คล้ายๆงูเหลือมไอ้งูเห่าโอ้เป็นตาย่านเว้ยดึงดึงออกไปดู <laughs> นี่แหละแง่นะครับอันนี้บ่ได้มาลังแกหรือว่ามาทำลายนะพี่น้องเบิ่งอุปกรณ์หาแย่เขาเนี่ย <laughs> เบิ่งนะครับแผงมันนี่งามมากเลยนะพี่น้องนี่น่าสิเป็นตัวแม่บอกเหรอ
ไม่รู้ครับ
จังสิเป็นจังสิตัวแม่หรือตัวผู้เบ้นมาบอกนะพี่น้องถ้ามันมีแผงใหญ่ๆจังไอ้เรืองๆจังซี่นะครับงามๆตัวใหญ่ๆนะครับ เบ็ดเคยกินบ่แย่เนี่ย
ไม่เคยกินครับ
<laughs> เป็นอย่างยังบ่เคยกิน
ไม่รู้ครับ มันน่ารักดีครับ
มันน่ารักเนาะมันสงน่าสงสารมันเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วย่านบ่เนี่ย
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเนาะ
ครับ นี่ครับลายครับ
โอ้เบิ่งลายมันมันก็เป็นตาฮักอีหลีแหละพี่น้องเนาะเวลามันแลนมันสิกลางปีกตัวนี้เลยนะพี่น้องกแลนนี่เร็วแท้ผู้ใดบ่นั่นบ่มีทางแลนทันมันก็แล้วกันแหละ <laughs> เออปึ๊บผู้ล่ะ <laughs> ทอกับหน้าน้องเบ็ดเลย <laughs> เล่นทุกอย่างบ่ย่านจักอย่างแนวนี่ <laughs> ขอให้นั่นได้หาอันนี้หามานั่นซื่อๆนะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆบ่แม่นว่าสิเอามากินหรือว่าอะหยังนะครับ อ่ะก็สิเอาปล่อยคือเก่านั่นแหละนะครับแม่นบ่เบ็ด
ใช่ครับ
เออเราเห็นตอนใดของมันน่ะเบ็ด
มันเห็นมันวิ่งเข้ารูอย่างนี้ครับ
ให้มันแล่นเขารู้นี่
ครับ
แล้วก็มาขุดเบิ่ง
ใช่ครับ
หางูนี่บ่ย่านบ่หาเป็นงูจังซี่
ไม่รู้ครับ
<laughs> บ่รู้เอ้ยดอกอ่ามึงเอ้ยดอก <laughs> มันก็เป็นตาฮักเป็นตานั่นอีหลีนะพี่น้องเนาะ
อื
เป็นสัตว์ที่
ม อุ้ย
เว้ย โอ้สวยงามเว้ย <laughs> เบิ่งเนี่ยมันโอ้ยหลายอำอายปันงูเห่า <laughs> นะครับ <laughs> นี่ความหนาล่าไอ้หนาย่านแล้วก็หนาฮักนะครับ <laughs> มีแผงแผงปีกเขาท้องมันนะครับ <laughs> สวยงาม <laughs> เบิ่งเนี่ยมันจักกะจี้บ้างนั่น <laughs> จักกะจี้ โอ้ยเล่นไปทั่วทีบเนาะเบ็ดเฮ้ย เอาปล่อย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 มันไปลองปล่อยดูมันสิไปวะ
ไปไปไปเลย
โอ้โหเฮ้ย
เราไม่ไปอ่ะ
พูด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 หันเพิ่นได้ไปอ่ะ หมุนหมุนหมุน